โอกาสมาแล้วสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำคอนเทนต์หรือคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเกม สายทำคลิปไม่ต้องไลฟ์ก็สมัครได้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในสังกัด Online Station กันนะครับ
ที่ผ่านมาจะเป็นการตะเบงเฮนชินเฮนชินอะไรอย่างเงี้ยเฮนชิน
ไม่มี ไม่มีเพราะว่าที่ต้นฉบับต้องเป็นไรดอเฮน
ถูกป่ะ <laughs>
ชิน
เอออะไรอย่างนั้นน่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคนะครับ
สวัสดีครับ
Freestyle Friday มาแล้วครับ
คืองี้ด้วยความที่ติ่งอะนะคือเราจะชวนคนอื่นมาไม่ได้คนที่เกิดทันเนี่ยมันมีแค่คนเดียวจริงๆก็คือเสี่ยออโต้
ในออฟฟิศกูมันต้องมีคนอื่นไม่ใช่กู
ใครอะคนอื่นนี่ใครอะ
นึกไม่ออกพี่เอกมั้งกูก็ไม่รู้
พี่เอกเหรอเอางี้คือมันต้องตื่นเต้นนิดนึงนะเพราะว่าซีรีส์ shin kamen rider เนี่ยที่ขอใช้คำว่า reboot ละกันนะจากซีรีส์ชินต่างๆเนี่ยเรามาว่ากันอีกทีนะคือ KamenRider V1 กำลังจะกำเนิดขึ้นใหม่โดยการที่เปลี่ยนนักแสดงทั้งชายและหญิงและดีไซน์ทุกอย่างเลยครับประกาศออกมาล่าสุดจากญี่ปุ่นเมื่อเร็วๆนี้เอง
ครับ อ่า ครับ ครับผม
trailer ออกมากี่ตัวนะ2ตัวปะ
อืม สองตัว A กับ B ครับ
นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นไงตื่นเต้นเร้าใจหรือยังไง
เอาจริงจากใจเลยก็ได้นะแต่ว่ากลัว
ได้ กลัว
เพราะไปเจอชินก็อดซิลล่ามาแล้วเลยกลัว
อ๋อ
คราวนี้มึงคอยดูเดี๋ยวไอ้นี่ V1 กูปล่อยเลเซอร์ที่ตาได้แล้วมึงตอนเนี้ยสนุกแน่นอน
เดี๋ยวอย่างนี้เรามาว่ากันทุกคนเรื่อง shin kamen rider เนี่ยนะฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยเฮ้ยผมไม่รู้ว่ามันจะสามารถเอา insert trailer ขึ้นได้หรือเปล่าแต่ผมอะอยากชวนเซียนเก็บ feeling การดู trailer ไปพร้อมๆกันอีกสักรอบนึงแล้วแบบนี่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราดูนะแต่ว่าเราจะดูพร้อมแบบพูดว่าไงเดี๋ยว
ได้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 เอาเปิดมา
ดู
โอ้ตอนที่ผมเห็นนี่ผมตกใจก่อนเลยนะคือแบบว่ามาอีกแล้ว
อ๋อ
แนวเดิม แล้วไอ้ตอนมอเตอร์ไซค์มาที่อย่างชอบแล้วเนี่ยเขาต้องมีการหันซ้ายหันขวาจังหวะหันซ้ายหันขวาเหมือนด้วยนะคือแบบเหมือนมอเตอร์ไซค์ไม่นิ่งอ่ะแล้วมึงก็แบบ อย่างเงี้ย
เออ
เออ
นี
อันนี้ล้ออันนี้ก็ล้อตอน
่
insert ตอน insert อุ้ยแถเมื่อกี้เกือบล้มนะเมื่อกี้เกือบล้มนั่นเดียว นี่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 ให้ดูว่ามอเตอร์ไซค์ขับจริงเนาะ
เฮ้ยเห็นเส้นผมด้วยเหรอชุดนี้
ใช่ใช่ใช่ครับผมมันเหมือนกับช่วงนั้นนี่ขี่แบบ stunt ด้วย
ทำไม มันต้องขี่ท่านี้อ่ะไม่เข้าใจ
หาเด็กแว้นเก่าไงเด็กแว้นเก่า แล้วก็โอ้โหไฟสี่ดวงนี่เป็นอะไรที่แบบตกใจมากจริงนะเว้ย
ดูโลโก้นะ
คือแบบ เออใช่เนี่ยแล้วเข็มขัดก็มี
อุ้ยเข็มขัดเปลี่ยนใหม่
detail ขึ้นใช่เหมือนคำว่าชินเขาจะแบบทำไมเขามี detail เยอะจังวะคือเนี่ยเห็นป่ะเป็นชุดหนังธรรมดาไม่ได้ต้องมีแบบประกอบเล็กประกอบน้อยอะมึง
เฮ้ยตัวแมงมุมว่ะนี่
อย่างตัวแมงมุมนี่ก็คุ้นเคยดีนะครับผมก็จะจำกันได้นะครับซึ่ง
โอ้เขา อืม
นอกจาก A กับ B แล้วไม่เท่าไหร่อ่ะมันก็จะมีคนที่แบบว่าเขาเอามาเปรียบเทียบซีนกันด้วยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือเขาก็พยายามเอามาแบบให้หาว่ามันเป๊ะๆกันด้วยนะ ทุกอย่างเหมือนกัน โอเคฟอนต์เฟิร์นมา ขับมาจากตรงรอยโหว่ซอกหินแล้วก็ตัวเอียงคอขยับไปขยับมาฮโยอเยะ ลมพัดคอมาโอเค นี่เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
อ๋อ เปลี่ยนมุม
อ๋อเปลี่ยนมุมมีเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
นี่ก็เปลี่ยนนี่ก็เปลี่ยน
นี่นี่นี่เป็นอีกมุมนึงเป็นอีกมุมนึงอีกมุมนึง
เอออ๋อ
โอเค
เหมือนถ่ายมาแล้วก็คือใช้สักหน่อยอะนะเอาจริง
มาเออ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 ไม่เอาซีนนี้ดิเอาซีนนี้มาดูช่ำชองกว่าซีนเมื่อกี้เกือบล้มนะครับผม นี่อ๋อ โลโก้ตัวนี้มีหลายคนแซวมากว่าคล้ายอากิโตะนะครับ
โลโก้ชัตเตอร์เหรอ
ใช่ใช่มันคล้ายอากิโตะครับผมโอเค
อ๋อโอ้ยนี่เห็นตรงเห็นเนื้อหนังคนด้วยเฮ้ตรงเห็นไหม
ใช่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 ก็ผมโอ้โหมอเตอร์ไซค์หรืออะไรอะควันขนาดนั้นผมว่าผู้กำกับนี่น่าจะศึกษามาจากแว้นเราถ้าเกิดดูจากแค่ตัวไอ้สไปเดอร์เนี่ยนะผมมีความรู้สึกว่าสไปเดอร์อันนี้ดู real กว่าที่ดูทันสมัยกว่าทั้งที่แบบว่าดูมีเทคโนโลยีดูมีไฟดูมี
ผมไม่ค่อย
Intel เอ้ย detail Intel อะไรล่ะมึง detail
detail อะไรล่ะเออ
แต่กลับดูแล้ว real กว่าในขณะที่ถ้าเป็น The First ใช่ไหม The First นี่จะล้ำไปเลยแล้ว The First เองอ่ะก็มีความละม้ายคล้ายกับโฉมนี้นะคือถ้าเทียบกันอ่ะมันก็ไม่ได้ฉีกกันไปแบบกระฉูดเพราะว่ามันมีตัวคั่นคือ The First ที่มีความใกล้เคียงแต่ The First เนี่ยสีอ่ะจะไปอีกโทนหนึ่งอันเนี้ยมาโทนแบบดำเข้มเลยแต่ว่า detail ข้างในอ่ะมันยังมีอยู่
เดี๋ยวเรื่อง detail ชุดเรามาคุยกันนะต้องแชร์กันอย่างนี้ทุกคนคือคุณฮิเดอากิอันโนะที่จะมาเป็นผู้กำกับ
อืม
Shin Kamen Rider เนี่ยแล้วก็เมื่อกี้เซียนพูดถึงเขาไปตั้งแต่ต้นแล้วก็คือชินก็อดซิลล่า
ครับ เออ
ซีรีส์ชินเนี่ยมันไม่ได้มีแค่2เรื่องนี้นะมันมีกี่
ครับ
ชินนะเซียน
มันมีทั้งหมด4ชินซึ่งตอนนี้
4 ชิน
ชินก็อดซิลล่าไปแล้วแล้วจริงๆตัวต่อไปอะครับมันคือชินอุลตร้าแมนแล้วปี 2023 นะครับก็จะเป็นของ ชินคาเมนไรเดอร์
เย่
แล้วก็เนี่ยครับชินอีวาเกเลียนอีกหนึ่งอันที่ยังเงียบอยู่
ซึ่ง shin kamen rider เนี่ยอีกโหอีก2ปีเลยใช่ไหมถึงจะฉาย
ใช่ครับผม
โอ้ซึ่งเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะฮะตอนนี้ก็คือมี trailer ออกมาแล้ว1ตัวไม่ใช่สิ2ตัวเมื่อกี้เราสักครู่เราดูกันไปแล้วนะต้อง
แต่ถ้านับด้วยตัวข้อมูลออกมาแล้วเนี่ยมันนับเป็น1ตัวนะแต่ตัดแค่คนละมุมเท่านั้นแหละ
โอเคทีนี้ขออนุญาตแชร์คุณฮิเดอากิอันโนะอีกเรื่องหนึ่งคือคุณฮิเดอากิอันโนะเนี่ยบอกเลยว่าเขาก็เป็นผู้กำกับชื่อดังเนอะคือปีนี้เป็นปีทองของ
เออ ครับ
Kamen Rider นิดนึงเพราะว่ามันครบรอบ50ปีด้วยอันนี้ต้องยอมรับเรื่องนี้ซึ่ง
โยเย่
ทางโตเอะเนี่ยก็ตัดสินใจทำประกาศซีรีส์ชินเนี่ยใน
ครับ
ปีนี้ที่มันครบรอบ50ปีเนี่ยนะครับผมจริงๆคุณฮิเดอากิอันโนะเนี่ยเขามีคำพูดหนึ่งที่เขาพูดลงหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นด้วยนะเขาใส่ชุด
อืม
Kamen Rider เลย V1 แล้วเขาก็พูดว่าแบบเมื่อประมาณสัก50ปีที่แล้วเนี่ยเด็กประถมส่วนใหญ่ก็ปรารถนาที่อยากแบบเป็นฮีโร่
ครับ
Kamen Rider นะซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบแล้วก็อยากจะแปลงร่างเป็น
ครับ
Kamen Rider ได้เหมือนกันนะครับวันนี้เขาได้ตัดสินใจรับโปรเจกต์เนี้ยจากทางโตเอะมาเพื่อต่อยอดความฝันของเขาในวัยเด็กเมื่อ50ปีที่แล้วให้มันแบบกำเนิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อา ครับผม
คือเขากำลังจะบอกว่าอยากให้ทุกคนมั่นใจว่าตลอดชีวิตการเป็นผู้กำกับของเขาเนี่ยและเขาที่สำคัญนะเขาเนี่ยเป็นผู้กำกับมา50ปีเท่ากับซีรีส์ Kamen Rider เลยเว้ย
เชโด
ซึ่งเขาก็เป็นผู้กำกับมานานมากๆแล้วตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่เนี่ยโหอายุคงเยอะน่าดูนะเอาจริงปะเหมือนเขาก็คงจะเฉลิมฉลองให้ตัวเองอะไรต่างๆด้วยนะฮะก็เลยแบบมารับซีรีส์นี้ก็รอติดตามดูอีกทีนึงแล้วกันว่าอ่ะชินก็อดซิลล่าเรารู้ feedback แล้วว่าเป็นไงถูกไหม
อืม
<laughs> เหลือชินอุลตร้าแมน
แต่ <chuckles> นี้บอกก่อนนะครับ บอกว่าถ้าพูดถึงจริงๆเนี่ย ชิน Godzilla เนี่ยนะครับเขาก็กลับไปเล่าใน way ที่ Godzilla มาเพื่อทำลายล้างหรือว่าไปอะไรเงี้ยคือผมส่วนตัวผมชอบนะผมบอกก่อนคือผมรู้สึกว่าโอ้โหมันสะใจดีว่ะ
ดิบไหมมันดิบ
อย่างน้อยๆเขาก็ adapt พลังของ Godzilla ไปได้ต่อคือผมมันนึกไม่ออกจริงๆว่า Godzilla มันจะโหดขึ้นยังไงแล้วบอกถ้าเกิดใครไปดูคุณก็จะเห็นว่าโอ้โหไอตัวท่า Atomic Blast ของเขาเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบโหดจริงๆอ่ะโหดจัดๆแล้วพอตอนเนี้ยมาเป็น Shin Kamen Rider ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะมีพลังหรืออะไรที่มากกว่าหรือแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
เอางี้เยี่ยมนิดเดียวสอบถามความรู้สึกเซียนแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตอบความรู้สึกตัวเองด้วยหลังจากดู trailer ตัวแรกแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างพี่
คิดถึงแหละ
คิดถึงนะ
อืมคิดถึงแหละแต่ว่าก็แอบเฉยๆใช่ครับก็คิดถึงแหละเพราะรู้เพราะใครที่ติดตาม
คือไม่ได้ว้าว
Kamen Rider มาก็จะเข้าใจว่าไอ้มุมมองเนี้ยล้อและเพลงก็ใช่อืม
เขาก็ตั้งใจปล่อยออกมาให้มันดูล้อเลียนไปกับต้นฉบับอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าผมแชร์ก่อนความรู้สึกส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่าเขาไม่น่าเอาเป็นแบบทำ trailer ให้มันเหมือนต้นฉบับต้องทำให้เหมือนขนาดนั้นเลยส่วนตัวผมมองว่าไหนๆก็ทำเป็น Shin Kamen Rider แล้วอะผมคิดว่าเขาคิดใหม่ทำใหม่อะดีกว่าเฮ้ถึงแม้จะเอาเป็นชื่อตัวละครเดิมดีไซน์ใหม่อะไรก็ตามนะแต่ trailer อะผมอะอยากเห็นอะไรที่มันใหม่กว่านี้มากกว่าถ้าเอาความรู้สึกผมนะคือผมเฉยๆประมาณหนึ่งเลยกับสำหรับตัว trailer นะมันว้าวเรื่องความคลาสสิกนะแต่ว่าภาพรวมก็รู้สึกว่าก็ดูน่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผมไปดูทวิตเตอร์ของทาง Shin Kamen Rider มาเขาปล่อยภาพเบื้องหลังมาเซียนเห็นภาพตอนที่เขาซูมหน้ากากรถไอตัวล้อรถอะไรอย่างเงี้ยป่ะและเซียนเห็น background ที่วิ่งวิ่งเป็นเหมือนเป็นสีฟ้าป่ะ
อาๆ
เขาอะทำฉากเป็นวงล้อหมุนเป็นวงกลมอย่างงี้เว้ยแล้วก็หมุนด้านในเอาให้ฉากวิ่ง
อ๋อ เข้าใจๆคือพยายามเอาเทคนิคเก่าๆใส่เข้าไป
ใช่ใช่เขาเอาเทคนิคเก่าๆเข้ามาใส่เข้ามาแล้วก็ใน Twitter เนี่ยเขายังมีพูดถึงเรื่องการที่เขาทำโคน
เออๆ ครับ
mock up ตัวหน้ากากรถด้วยว่าเขาใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกหล่อบล็อกพิมพ์เขาเรียกว่าอะไรนะ
อา เขาเรียกอะไรเหรอ Resin หรือว่าเป็นบล็อกต้นแบบเออๆๆๆๆครับ
พวกเรซินอะไร เออก็ รู้สึกว่าแบบเจ๋งดีแล้วก็ดูใส่ใจดีนะครับแล้วก็ดีไซน์ชุดอ่ะเรียนรู้สึกไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือมันละม้ายคล้ายอยู่แล้วหมายถึงว่า adapt มาจากตัว Kamen Rider 1อะแต่ว่ามันมีตัวที่ adapt แบบนี้ออกมาแล้วก็คือตัว The First อืม
ถ้าส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าถามผมนะผมโอเคกับ The First มากกว่าถ้าถามเรื่องดีไซน์นะผมชอบดีไซน์
อืม
The First มากกว่าผมว่าตัวเนี้ยเขาเหมือนเอา The First อะแกมแซม The First มาผสมรวมกันกับตัวคลาสสิกนิดนึงป่ะดูมีกิมมิคกันนิดหน่อยไหมคือตัวนี้เขาก็พยายามจะใส่แบบสนับมือใส่อะไรมาเหมือนกันป่ะ
อืม มันเหมือนเขาเคารพต้นฉบับแต่จริงๆ The First ผมว่าเขาก็เคารพนะแต่ผมพยายามจะหนี The First ดีกว่าจะได้ไม่สับสนมากก็คือผมมองว่าอันเนี้ยก็น่าสนใจโดยเฉพาะภาพโปรโมทเขาคืออย่างที่ทุกคนรู้กันว่าตัว Kamen Rider ครับเป็นร่างทดลองขององค์กรช็อกเกอร์
เนี่ย
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ จับพลัดจับผลูนะครับผมแล้วก็จนมาเป็น Kamen Rider ซึ่งตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่ายังไงแต่ภาพอะที่ใช้โปรโมทออกมาเนี่ยมันเหมือนกับไปย้อนถึงขยี้เรื่องนั้นคือเรื่องที่เขาอะมาจากองค์กรช็อกเกอร์
อืมอืม
เพราะว่าภาพโปรโมทเหมือนเขาบาดเจ็บอะอารมณ์บอกไม่ถูกเหมือนกับเขาแบบออกมาสู้หรือออกมาจากนั่นแหละซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแปลความหมายนี้ต่อไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เออเออเราก็ยังไม่รู้ด้วยนะว่า setting ในเรื่องอ่ะมันคือปีอะไรด้วยถูกปะ
จะว่างั้นก็ได้
ส่วนตัวผมมองว่า setting ในเรื่องค่อนข้างสำคัญมากเลยเพราะว่า KamenRider ในยุคนั้นน่ะดีไซน์
อืม
KamenRider V1 อ่ะมันโอเคนะเว้ยทุกคนมันแบบมันล้ำนะเว้ยมันแบบมนุษย์ดัดแปลงเป็นแบบหุ่นยุคนั้นมันแบบบ้าอะไรแบบหุ่นยนต์ใช่
อืม ครับ ครับ
แบบมนุษย์ดัดแปลงนู่นนั่นนี่กลไกอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ 2023 ที่กำลังจะฉายอะ
ครับ
setting ในเรื่องมันต้องเป็นยังไงวะ
ก็ <clears throat> ดูยากเหมือนกันเพราะว่าฉากเฉิกที่เขาใช้อะเขาก็เอามาล้อจากที่แบบ Kamen Rider ชอบสู้กันในแบบโรงงานสู้กันในแบบว่าเหมืองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยพูดยากเลยเรื่องนี้ครับผม
เออ แล้วนี้มามอเตอร์ไซค์บ้างดีกว่า
ใช่ โอ้โฮชอบ
ชอบไหม
ชอบแปลกมากเป็นอะไรที่ชอบมอเตอร์ไซค์เขาเฉย
มันกลายเป็นว่าเขาเปลี่ยนดีไซน์มอเตอร์ไซค์มาเป็นแบบเพียวลงนิดนึงฮะรุ่นต้นฉบับมันจะคันใหญ่ๆใช่ไหมรุ่น
อืม
The First ก็เป็นบิ๊กไบค์แบบเป็นแบบเฉี่ยวเหมือนกันเป็นคันใหญ่เหมือนกันแต่พอมาเป็นรุ่น
อา ใช่
Shin Kamen Rider เขาปรับให้มันเป็นเฉี่ยวขึ้นกว่าเดิมแบบคันเล็กลงใส่ให้มันดูแบบปราดเปรียวขึ้นนะ
อา แล้วก็ล้ำๆแปลกๆล้ำๆแบบแปลกๆใช่ๆๆ
เออมันดูล้ำรวมถึงเข็มขัดด้วยนะเข็มขัดก็ดีไซน์ให้มันดูล้ำสมัยขึ้นนิดนึงคือของเก่าพลังแปลงร่างของV1
อา
หลายคนอาจจะยังจำไม่ได้นะแต่ว่าจะแปลจะเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเขาใช้พลังความเร็วของมอเตอร์ไซค์ในการแปลงร่างนะ
เออ <coughs> อืมผมพูดอย่างงี้ดีกว่าพี่ดนขออนุญาตกลับไปที่ชุดเขาเอาต้นฉบับเลยดีกว่าผมมานั่งเพ่งแล้วคือถ้า The First เนี่ยคือการปรับแก้ให้มันมีสีสันให้มันมีอะไรเพิ่มเติมใช่เปล่าแต่ไอ้
เออ
Shin Kamen Rider มันคือสีหรือชุดที่ใกล้เดิมมากๆแต่พอเราซูมเข้าไปใกล้ๆเราจะเห็น detail ที่เพิ่มขึ้นแต่โทนสีกับทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิม
อ๋อ
เหมือนชุดเริ่มต้นด้วยนะไม่ใช่โฉมสีไอ้พวกอย่างไอ้ซากุระจิมะหรือว่าก่อนที่จะเป็นสีKamen Rider V1 ที่พวกเราคุ้นเคยอะมันเป็นสีแบบดั้งเดิมแรกเลยอะ
คือตอนนี้คุณฮิเดกิอันโนะเขาทำ exhibition ของตัวเองด้วยแล้วเขาก็เอาชุดชินคาเมนไรเดอร์ไปวางที่ exhibition ทีนี้ผมแชร์ให้ดูดีกว่าให้ดูอันนี้เห็นไหม
โอ้โฮโคตรเท
นี่
่
อันนี้คือเป็นภาพดีไซน์เข็มขัดของที่คุณฮิเดอากิอันโนะเขาเอามาปล่อยให้ดูใน
เออ
exhibition เขานะ
ครับ
เห็นไหมมันมีแบบความอธิบายมีเราอ่านไม่ออกหรอกแต่แบบ เขาดูใส่ใจอ่ะแล้วข้างล่างก็คือเหมือนแบบเหมือนให้ดูทิศทางลมในการลมเข้าอ่ะนะ
อา ใช่ครับเหมือนตอนแปลงร่างอะมันจะต้องใช้มวลพลังลมช่วยเออๆใช่ครับ
มวลลม แล้วพี่ดูถุงมือดูถุงมือถุงมือเขาก็ดีไซน์นะเว้ยให้มันเป็นเส้นเห็นปะ
ใช่แต่พี่ดนดูดีๆนะมันเคารพถุงมือเดิมเลยนะคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราตัดพวกลายเส้นอะไรที่พี่ดนพูดเมื่อกี้ออกอะมันคือถุงมือล้นๆของเดิมเลยนะเว้ย
แล้วเอามาดีไซน์มาเพิ่มมา
ใช่ๆๆๆ
เออ
เก๋ขึ้นเก๋ขึ้นใช่
แล้วนี่คุณฮิเดอากิอันโนะ
เนี่ยแม้แต่ต้อง อืม
ดู ดูใกล้ๆเดี๋ยวดูตรงอกดิพี่
ใช่อกเบ้อเร่อเลยเห็นป่ะอกเป็นแผ่นถ้าเกิดคุณกลับไปดู First จะแบ่งให้มันสวยขึ้น
เออ
อกเป็นสันคอแล้วก็มีเกาะไหล่ด้วยแต่อันเนี้ยถ้าสังเกตดีๆคือมันเหมือนเดิม
เออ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 
แต่มี detail ตรงนี้เพิ่มใช่
เฟี้ยวอ่ะนะ
เฟี้ยวเลยเฮ้ยอ๋อผมเข้าใจแล้วพี่ดนมันกลับไปเป็นเหมือนเดิมนั่นไงนั่นไงพี่ดนเลื่อนเข้าไปดิมันมีโมเดลอ่ะพี่ดนดูมอไซค์ V1 ในรุ่นดั้งเดิมดิมันกลับไปเป็นเหมือนเดิม
อ๋อคันเล็ก
เออจริงๆ V1 อ่ะมี V1 อ่ะมีแค่ตรง body ที่แบบว่าโป่งขึ้นมาหน่อยแต่จริงๆเหมือนเดิม
ก็ถือว่าเป็นการที่เขาตีโจทย์ความเป็นยุคสมัยใหม่พอสมควรแต่ทีนี้เราต้องมารอดูกันว่า setting ในภาพยนตร์หรือว่าในซีรีส์ Shin Kamen Rider มันเป็น
ครับ
setting ปีอะไรกันแน่มันใช่ 1971หรือเปล่าหรือมันเป็น setting ใหม่ล่าสุดปีนี้เลยปี 2020 2021 หรือ 2023 ตามที่วันที่ฉายเลยอันนี้เราก็ยังไม่สามารถตอบได้
อา อาใช่
ถูกไหม แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะได้เห็นแน่ๆแล้วยังไม่ได้เห็นนะตอนนี้ก็คือ
ครับ
V2
อานะครับผม
ถามเซียนอย่างนี้เซียนคิดว่าจะได้เห็น V3 ในเรื่องไหม V2 เนี่ยมีโอกาสได้เห็นแน่ๆ 100% แต่เซียนคิดว่าจะมีโอกาสได้เห็น
อุ๊ย
V3 ไหม
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนพี่โดนอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นประเด็นคืออย่างนี้ก่อนอธิบายก่อนว่า
ถูก เออ
V2 อ่ะเราจะได้เห็นหรือเปล่าก่อนเพราะว่าเรื่องราวที่มันเกิด
ก็มัน
V2 ขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุถูกไหม
อุบัติเหตุ ถูก
เลยทำให้เกิด V2 ขึ้นมา
เออเออเออ
เสร็จแล้วอันนี้ประเด็นก็คือการมี V1 กับ V2 อ่ะมันถึงทำให้เกิด V3 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหนังมันจะรวบรัดแล้วก็ให้มันมี V3 เลยผมว่ามันเร็วไปเขาควรจะเล่าให้มันมี2ก่อน
แล้วมันจะจบยังไงวะที่แสดงว่าเรื่องมันจะต้องหายไปเยอะเหมือนกันนะถูกไหม
ก็ผมว่าอาจจะเป็นปฐมบทหรือเปล่าผมไม่รู้หรือถ้าเกิดเขาจะรวบจริงๆอ่ะเขาก็อาจจะจำเป็นจะต้องพูดถึงองค์กรช็อกเกอร์อยู่แล้วซึ่งในตัว The First เองอ่ะก็มีถึง3นะ
อ่าใช่
ก็มีเหมือนกันก็คือมี1 2 3เหมือนกันครับผม
อ่าใช่ และเนี่ยชินคาเมนไรเดอร์มันก็ควรจะมี1
อืม
2 3ป่ะ
พูดยากเลยต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ตอนเนี้ยถ้าถามผมนะจับจ้องไปที่นักแสดงเพราะว่า นักแสดงชายนะเดี๋ยวถือว่าเป็นพระเอกของเรื่องแต่นักแสดงหญิงเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ นักแสดงผู้หญิงที่จะมารับบทเป็นลูริโกะนะครับน้องเสื้อแดงเปลี่ยนทรงผมใหม่ด้วยคือ
อา อา
ผมก็อยากให้ขึ้น insert ภาพต้นฉบับ71กับกัน
<chuckles>
หรือคู่กันจริงๆทรงผมเปลี่ยนไปเลยนะไม่เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ได้คุณมินามิฮานาเบะนะครับผม
อา เออไอ้นี่ไงไอ้ตับอ่อนนะตับเออแล้วก็เรื่องไอ้นั่นด้วยไงโคตรเซียนโรงเรียนพนันไงแฟนผมไงที่ผมบ่นว่าผมชอบอะ
ตอนนั้นที่ อ่อนของเธอ เออ เออเอาตรงนะถ้าเอาสิ่งที่ปล่อยมาตอนแถลงข่าวแล้วผมว้าวสุดนะคือนางเอกของเรื่องนี้
อา อา คือจะบอกว่าฮามาเบะเนี่ยมันไอ้มินามิหรือมินามิฮามาเบะอะฮะก็คือผมชอบการแสดงของเธออยู่แล้วอะไรเงี้ยและการที่เธอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วเธอก็มาเล่นรับบทเนี้ยผมว่าก็น่าสนใจและอีกอย่างหนึ่งเธอเป็นคนเล่นบทนิ่งๆดูน่ากลัวมาก
ผม อืม อืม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 
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในบทบาทนี้เธอจะเป็นอะไรยังไง
อืม
ส่วนตัว พระเอกนะครับที่จะมาแทนป้าป๋าของเรานะครับฮอนโกทาเกชิเนี่ยนะครับก็เป็นวัยรุ่นนะครับผม
ครับผม
คนล่าสุดเลยนะครับผม
ครับผมชื่อโซซึเกะอิเกมัตสึนะครับผมก็
อา
คนนี้ก็เป็นนักแสดงหนุ่มวัย31ปีนะครับก็เล่นภาพยนตร์ฮอลลีวูด The Last Samurai มาด้วยนะครับผมก็
อาแล้วอีกอย่างหนึ่งผมมองว่าหน้าตาของเขาอะทรงของเขาอะเขาเรียกว่าอะไรนะดูคลาสสิกดีเพราะตอนเนี้ยตลาดวัยรุ่นญี่ปุ่นโดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบหน้าหวานๆถูกไหมเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนเนี้ยเขาจะดูทรงอะหน้าตาเขาเค้าโครงเขาอะคล้ายๆละม้ายกับรุ่นพ่อๆรุ่นพี่ๆหน่อยเออ
อืม แต่เอานี้เอาจริงๆนะความคาดหวังในเรื่องอีกเรื่องนึงที่ผมคาดหวังนะผมอยากให้ป๋าแกอะมาโผล่ในซีรีส์นี้เหมือนกันว่ะเป็น Easter egg หรืออะไรสักอย่างก็ได้อะเหมือนสแตนลีย์พี่ที่แบบมาเป็นชาวบ้านอะเข้าใจปะ
ผมว่าแกมาแต่แกจะมาในบทบาทไหนอะต้องมาดูเดี๋ยวไว้รอติดตามเดี๋ยวผมว่าแกต้องมาสิวะบ้าไม่มาได้ไง
แต่ทีนี้ในเรื่องนักแสดงนะครับผมวันแถลงข่าวเป็นที่พูดถึงเยอะเหมือนกันแต่ผมไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นคือนักแสดงชายขาหัก
อา โอ้
เขามาแถลงข่าวด้วยใส่เฝือกมา
แสดงว่าอาจจะเล่นเองและบู๊เองแอกชันเอง
อันนี้น่าสนใจนะถ้าเขาบู๊เอง
เพราะว่าเหมือนกับว่าผมไม่แน่ใจเรื่องการ present นะแต่เหมือนกับพอพูดตรงๆด้วยข้อจำกัดของป้าป๋าแกด้วยอายุด้วยอะไรใช่เปล่าล่ะป้าป๋าแกก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยได้ใส่แต่ว่าจริงๆใน Kamen Rider 1พอตอนหลังๆอะผมจะเห็นว่าเขาพยายาม present ด้วยการที่เหมือนกับชุดเกราะของ Kamen Rider และยิ่งถ้าเป็นชินด้วยนะอาจจะมีความสมจริงถึงขั้นว่าแบบมันอาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการหรือไม่ได้แฟนตาซีมากอะหมวกอาจจะถอดมาง่ายๆแล้วก็ต่อยเตยกันแบบหรือสู้แอกชันกันแบบอย่างนั้นเลยอะเข้าใจความหมายใช่ไหมเอออะไรประมาณอย่างนั้นน่ะเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่เขาจะต้องแบบแอกชันเองแล้วก็อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเลยทำให้เขาแบบนิดหนึ่งนะครับผมประมาณนั้น
น่าสนใจน่าสนใจนะเอาจริงๆนะแล้วก็ที่สำคัญคือสิ่งที่เราอยากจะเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือคำพูดตอนแปลงร่าง
น่าจะกลับมาดุดันเพราะว่าที่ผ่านมาจะเป็นการตะเบ็งเฮนชินเฮนชินอะไรอย่างเงี้ยเฮนชิน
ไม่ ไม่มีเพราะว่าที่ต้นฉบับต้องเป็นไรดอเฮน
ถูกเปล่า <laughs>
ชิน
เอออะไรอย่างนั้นน่ะเสียงป๋าแกจะประมาณอย่างนั้นน่ะเฮนชินอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณอย่างงั้นซึ่งน่าจะกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับผมคือ
ก็ไม่รู้
เราพูดถึงตัว Kamen Rider V1 แต่ว่าเราจะไม่ลืมไม่ได้เลยเพราะว่าตอนปี 2016 ตอนครบรอบ 45 ปีของ Kamen Rider
อา
ป๋ากลับมาใส่ชุดอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนั้นโผล่มาเป็นมูวี่
มี เป็น Kamen Rider Ichigo ที่เรียกว่าเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้น1ครึ่ง
ภาคล่ำบึกตัวล่ำบึกนะฮะ
ใช่ตัวเบ้อเร่อเลยแล้วมอเตอร์ไซค์ก็สวยด้วยมอเตอร์ไซค์คันเบ้อเร่อเลย
อันนี้ก็ดีไซน์ใหม่เข็มขัดก็ดีไซน์ใหม่
ถูก ถูกแล้วอันนั้นน่ะจงใจทำมาฉลอง45ปี
ทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้พี่คือมันมีคนพูดเหมือนกันนะว่าเข็มขัดอ่ะปี 2016 กับเข็มขัดปี
ครับ อืม อา
2023 อ่ะตัวชินคาเมนไรเดอร์ทำไมความล้ำมันดูแตกต่างกันจังวะเข็มขัดมันจะเป็น
อา อ๋อเข็มขัดเขาเปลี่ยนไปเลยเขาเป็นทรงเบ้อเร่อเลยพี่ดนเข็มขัดนี่แบบว่าอารมณ์ประมาณไอ้นี่ได้เลยอะเข็มขัดนักมวยปล้ำอะมึง
ใช่ เพราะว่าเขาน่าจะปรับไซส์ให้เข้ากับตัวป๋าที่ตัวน้ำหนักขึ้นเพิ่มด้วยมั้ง
แต่ว่า ตัวก็ใหญ่ขึ้นเลยนะ แล้วก็ตัวเข็มขัดเองก็ไฮเทคขึ้นด้วย เพราะว่ามีการเปิดหน้าต่างหรือ window ออก แล้วก็แน่นอนไอ้องค์กรก็ยังเหมือนเดิมก็คือองค์กรช็อกเกอร์เหมือนเดิม
ไม่พูดถึงองค์กรช็อกเกอร์เซียนอย่าง Shin Kamen Rider โลโก้องค์กรช็อกเกอร์มันเปลี่ยนถูกป่ะ
ถ้าเกิดของชินอ่ะมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับคล้ายๆลายเส้นคล้ายๆของอากิโตะที่ตัดลายเส้นออกมาแล้วมีแบบเป็นกลางๆขึ้นมา
เออ ซึ่งเขาเปลี่ยนใหม่ถูกไหม
ใช่อันนั้นเขาเปลี่ยนเลย
แต่ว่าตอนเป็นวีตัวคาเมนไรเดอร์อิจิโกะตอนปี 2016 อ่ะมันยังดูเป็น
เหมือนเดิมใช่ใช่
ยังเป็นโฉมเดิมอยู่นะครับผมอันนั้นยังเน้นคลาสสิกแค่ปรับโฉมใหม่ทั้งหมดให้เข้ากับป๋าในยุคปี
ใช่ ใช่ ใช่
2016 เท่านั้นเองแล้วก็เฉลิมฉลองครบรอบ 45 ปีเนี่ย
อ่า
ก็น่าสนใจอยู่พอสมควรถูกไหม
ครับผมจะเท้าความไปอีกมันจะมีอันนึงที่น่าสนใจมากแล้วผมแอบเชียร์ด้วยนะว่าให้มันเป็นไปเป็นอย่างนั้นคือคำว่าชินคาเมนไรเดอร์อ่ะมันไป sync กับตัวคาเมนไรเดอร์อันหนึ่งในยุคโชวะจำได้ปะที่เป็นภาค
จำได้
The Movie ที่รูปร่างแบบสัตว์ประหลาดเลยอ่ะคือคำว่าชินเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ารากศัพท์คำว่าชินมันหมายถึงว่าความใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่หรือแนวคิดใหม่หรือหมายถึงของแท้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคำว่าชินคำนั้นอ่ะซึ่ง
เออ แต่ คือของญี่ปุ่นเขาง่ายพี่เพราะว่าเขาใช้ตัวคันจิในการสื่อสารอยู่แล้วคือพอมันเป็นชินนี่กับชินอันนั้นอ่ะมันเป็นคันจิคนละตัวคนญี่ปุ่นเลยสื่อสารง่ายแต่ว่าต่างประเทศนี่สิ
ผมเข้าใจแล้วคือชินอันนั้นน่ะพอมันเป็นแบบนั้นน่ะเข้าใจได้ใช่อย่างที่พี่ดนบอกใช่ไหมครับแต่ชินอันนั้นในความหมายถ้ามันหมายถึงแบบว่ารากเหง้าของเขาหรือว่าความเป็นตัวตนแท้ๆจริงเนี่ยอันนั้นน่ะเขาพยายามตีความหมายให้ออกเป็นสัตว์ประหลาดไปเลยแต่ถ้าเกิดชินอันเนี้ยเขาใช้ตัวคาตาคานะเขียนเป็นคำว่าชินให้พ้องเสียงกับคำว่าชินคำนั้น
อืม อืมอืม
อันเนี้ยนัยยะเนี้ยผมน่าคิดเพราะว่ามันก็คือชินคำเดียวกันเนี้ยก็ถูกใช้กับตัวของก็อดซิลล่าเหมือนกันอุลตร้าแมนแล้วก็ตัวอีวาเกเลียนด้วย
อืม อืม อืมอืมอืม
อันเนี้ยมันก็เลยแอบมีความคิดผมนิดนึงลงไปว่าเอ้ยมันน่าสนใจดีนะว่ามันชินมันพ้องเสียงตรงนี้
อืมอืมอืม
ครับผมประมาณนั้น
วันนี้เราก็คุยกันมาประมาณหนึ่งนะเอาจริงตอนเนี้ยหลายคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นพี่วิเคราะห์อะไรเลยก็เอาตรงๆนะเราอยากพูดถึงตัวชินคาเมนไรเดอร์เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่มันออกมาเราคิดวิเคราะห์อะไรได้ค่อนข้างเพราะข้อมูลมันยังออกมาไม่ได้เยอะมากถูกไหมแล้วมันก็อีกตั้งเกือบ2ปีกว่ามันจะถึงวันฉายของมันนะครับเอางี้ดีกว่ามามโนดีกว่าเซียนอยากเห็นอะไรในซีรีส์ชินคาเมนไรเดอร์นี้แล้วก็เซียนคิดว่ามันน่าจะมีสักกี่ตอน
ครับ ครับ โถเผอิญตอนแรกอะอยากให้ชินคาเมนไรเดอร์เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกลับไปเป็นแบบความ real ความดิบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คุณไหมประโยคที่ผมพูดตะเกียมันไปเหมือนกับคาเมนไรเดอร์ตัวพึ่งที่เพิ่งออกไปเป็นไอ้นี่ล่าสุดเองไม่กี่ปีที่ผ่านมาพี่ดน get ไหมดิบเถื่อนโหด
อืมอืมก็
อามาซอน
ไม่สอน
ใช่ซึ่งมันคืออามาซอนที่ออกไปแล้วและ reboot ออกมาแล้วด้วย
แล้วก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่อง Kamen Rider Black ด้วย
ใช่ก็ภาคอะไรนะ Black Sun ซึ่งประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละก็คือผมว่าเขาจะกลับไปเป็นจุดกำเนิดเดิมแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะไปเล่นที่มุมมองไหนเพิ่มขึ้นอาจจะ ปรับโครงสร้างของเนื้อเรื่องให้เข้ากับยุคสมัย แต่ยังเล่าด้วย
อืม
แนวทางเดิมวิถีเดิมก็คือมาจากองค์กรช็อกเกอร์เหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นยังไงการเล่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยอันเนี้ยต้องมาติดตาม
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยต้องยอมรับว่าที่ภาค reboot ขึ้นมาหรือภาคที่ถูกหยิบขึ้นมาสร้างใหม่เนี่ยหลายๆอันเนี่ยเล่าไปในหลายๆแนวทางแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าอันเนี้ยน่าสนใจการกลับตัวของเขาหมายถึงว่าการกลับมาเป็นฮีโร่จะเป็นยังไงไม่แน่ผมว่าใครจะไปรู้นะถ้าเกิดสมมุติว่าอาจารย์แกก็อาจจะเขียนมาแบบเอาฮาเลยนะใครจะไปรู้แกอาจจะแบบเป็นไอ้นี่จริงๆก็ได้นะคือตัวละครที่มาจากองค์กรจ็อกเกอร์จริงๆก็ได้ไง
เหรอ
แล้วตอนนี้มนุษย์จะทำยังไงไงแต่ว่าบังเอิญด้วยความที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะนำเสนอใน
อืม
way ไหนอ่ะเพราะตอนนี้ข้อมูลมันน้อยมาก
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยไม่ยังคาดเดาอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าอยากได้ผมอยากให้เขาเป็นผู้ร้ายแล้วตอนนี้ใครจะเป็นพระเอกอ่ะเดี๋ยวว่ากันในเมื่อองค์กรช็อกเกอร์มี V1 อ่ะคือมีตัวละครตัวนี้สำเร็จแล้วอย่างเงี้ยสมมติ
จะอยู่ในไทม์ไลน์หลักของ Kamen Rider
ใช่เพราะว่ามันเป็นชินมันเป็นการโลกคู่ขนานคือเหมือนคิงก็อดซิลล่า
เออคือมันไม่ได้อยู่ในเส้นไทม์ไลน์เดียวกันเพราะว่าชินก็อดซิลล่าก็ไม่ได้อยู่ใน
ครับ
universe ก็อดซิลล่าใช่ปะ
ใช่ๆๆๆ
มันอยู่มันเหมือนทำมาเพื่อเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้คนแบบหวนคิดถึงเฉยๆถูกไหม
ถูกๆๆ
แต่ว่าผมว่านะส่วนตัวผมนะความคาดหวังผมเลยนะผมพูดไปแล้วตั้งแต่ตอนช่วงกลางๆคลิปหรือต้นคลิปเนี่ยว่าผมอยากเห็น
อา
V2 V3 ในเรื่องนี้ด้วย
ผมว่ามีสิทธิ์เพราะว่ามันเป็น generation มันเป็น generation นั้นอา
ผมว่าถ้าเรื่องเนี้ย มันจบที่มีแค่ V1 แล้วจบองค์กรช็อกเกอร์อะ
อืม
ไม่ฟินว่ะ
พูดยากเหมือนกันพูดยากเหมือนกันกลัวคือแต่ผมเชื่อได้ว่าจะจบในตัวพี่ดนแล้วจบอย่างสวยงามด้วย
หรอ ปัญหาคือถ้าเขาฉายทั้งปีอะพี่แล้วฉายเขา
เพราะว่าอา
week ละตอนอะมันจะอยู่ที่แบบเนี่ย47 4 49ตอน50ตอนอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่าลืมนะทุกคน Kamen Rider V1 กว่าจะไล่มาถึง V3 เราเนี่ยรวมกันโหกี่ร้อยตอนไม่รู้
ประเด็นผมว่าอย่างงี้ทั้ง4อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะจากในข้อมูลแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น The Movie ทั้งหมด
หมายถึงว่าน่าจะมีต่อ
เพราะฉะนั้น
movie อีกที
ไม่หมายถึงแบบว่าทั้งหมดเนี้ยน่าจะเป็น The Movie ทั้งหมดแต่จะมีกี่ part อันนี้แล้วแต่
ชินคาเมนไรเดอร์ก็ไม่ใช่ซีรีส์เหรอเป็นหนังเหรอ
อืมเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นข้อมูลนะอันนี้ขออภัยจริงๆวันที่
อ๋อ
ณวันที่ถ่ายทำตรงเนี้ยเออ
เออน่าจะเป็นภาพยนตร์จริงว่ะเพราะว่าหลายๆสำนักเขาเขียนว่าภาพยนตร์ฉลองครบรอบ50ปีและกำกับชิน
<clears throat> ใช่ๆซึ่งตาเนี้ยมันจะไปเป็นเหมือนตัวเก่าที่ว่าออกมาเป็น The Movie แต่ตาเนี้ยการจะต่อยอดไปเป็น part 1 2 3หรือเปล่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออๆแล้วเหมือนตอนจบของไอ้นี่ด้วยอุ๊ยเดี๋ยว
โอ้แต่ ผม แล้ว
spoil ก็เหมือนกับตัว
เออ
Shin Godzilla อะ
อืม
อา
นี่ผมพูดจริงๆนะแสดงว่าผมเข้าใจผิดมาตลอดผมเข้าใจว่ามันคือซีรีส์เว้ย
อ๋อถ้างั้นเข้าใจพี่ดนได้แต่จริงๆแล้วมันคือ The Movie
อ่าทีนี้ฮะผมแชร์นิดนึงครับ
ครับ ครับ
คุณคือผู้กำกับคุณฮิเดอากิอันโนะเนี่ยเขายังพูดในตอนที่แถลงข่าวเลยนะครับว่า
อืม
ผมเนี่ยอยากจะทำภาพยนตร์ให้คนผู้ชมเนี่ยรู้คิดว่ามันน่าสนใจหรือแบบเนี้ยแหละเจ๋ง และผมเนี่ยอยากจะให้คนดูในวัยเดียวกันกับผมคิดว่า KamenRider เป็นแบบนี้ก็ดีนะ รวมถึงรุ่นหลังที่เริ่มมาดูตั้งแต่ยุคเฮเซหรือเรวะด้วยเนื่องจากว่ามันเป็นการครบรอบ
อืม
50 ปีของซีรีส์ KamenRider ผมเลยอยากจะทำให้มันเป็นหนังที่ทุกคนรัก KamenRider ทุกรุ่นเนี่ยชื่นชอบมันสำหรับตัว
อื
ShinKamenRider
มถ้า
นี่คือนิยามของผู้กำกับเขา
โอ้โฮถ้าอย่างงี้นะก็เตรียมตัว Subarashi อะผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าเขาน่าจะประยุกต์ได้ออกมาลงตัวแหละผมว่านะ
มาดูคอมเมนต์คนญี่ปุ่นหน่อยไหมพี่ว่าเขาพูดถึงตัวซีรีส์นี้ยังไงบ้าง
อาๆๆๆๆ
ก็ขอบคุณข้อมูลนะครับจากเว็บญี่ปุ่นแล้วแปลภาษาไทยโดยเว็บชื่อดังนะครับเอามาจากขออนุญาตนะครับเว็บ Online Station นะ
<chuckles> ถุย
ครับเขา
อาว่ามา
ก็พูดอย่างนี้ครับว่าเฮ้ยมีการเก็บรายละเอียดคงความ original แบบชินอุลตร้าแมนที่ทำให้ดูใหม่เป็นดีไซน์ที่วิเศษมากเลยอ๋อนี่เขาก็ชมนะฮะ
อา
เข็มขัดดูมีความเป็นจักรกลมากขึ้นรูปลักษณ์ภายนอกไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่
อา
The First Remake อันแรกก็ชอบอยู่แต่อันนี้ก็ชอบในแบบอันนี้แหละนะโอ้โหโคตรเท่อยากได้เข็มขัดอยากได้หมวกด้วย <laughs>
เอ๊ย อาๆๆ
นะครับผมมีคนบอกว่าตัวปีศาจเนี่ยเหมือน
เท่นะ
Predator มากกว่าหรือเปล่านะ
อ๋ออาโอเค
นะฮะ ก็คงต้องรอดูภาพยนตร์ของจริงคิดว่ายังไงก็มี ทางเจ้าประจำอย่างเด็กก็คิดว่าน่าจะเอาเข้ามาแน่ๆ
อา
100% อยู่แล้วดังนั้นถ้าเด็กดูอยู่นะครับผมก็ถึงวันนั้นที่ฉายนะครับก็ฝากนะครับเรียนเชิญพวกเราไปดูด้วย
ครับ <chuckles>
<laughs> นะครับ
ก็มาดูกันครับถ้าวันหนึ่ง Kamen Rider Ichigo ของทุกคนเนี่ยมาอยู่ในยุคสมัยนี้หรืออะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็
แต่ผมบอกเลยว่ามันจะตามมาด้วยความคาดหวังของคนที่ดู V1 มา The First มาดูตัว Amazon ตัวใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าผู้กำกับเขาต้องกดดันบ้างอะกด
อืม ครับ
<laughs> เนอะ
ต้องกดดันอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้50ปีพี่ดน
แล้วเขาเอาของคลาสสิกมาทำใหม่อะทั้งหมดผมว่าคุณอโนะนี่เขาเก่งมากเลยนะเพราะเขาแบกความคาดหวังของทั้งแบบนะชินก็อดซิลล่าชินอุลตร้าแมนชินคาเมนไรเดอร์แล้วก็ชินเอวาเกเล่เนี่ยใครที่อยู่กับ4ซีรีส์นี้เนี่ยนี่ทั้งชีวิตคุณแล้วนะ
เออ อืม <chuckles> แล้วเป็นเหมือนกระแสช่วงนี้ด้วยเกมเอยทั้งอะไรเอยก็พยายามเอายุคประมาณเนี้ยยุคแรกๆ80 90อะไรเงี้ยพยายามดึงมา
ของเล่นด้วยนะ
อืมก็เลยน่าสนใจนะครับ
ก็
ก็โอเค
รอติดตามแล้วก็วันไหนที่
อืม
ShinKamenRider มีข้อมูลเพิ่มเติมแล้วมันดูน่าพูดคุยเนี่ยเราก็คงจะกลับมาพูดเรื่องนี้กันต่อวันนี้ถ้ามีข้อมูลไหนผิดพลาดหรือข้อมูลไหนไม่ครบถ้วนเนี่ยฝากทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคอมเมนต์
ครับ อืม ครับ
บอกหน่อยเพราะว่าเอาตรงๆเราพยายามหาข้อมูลกันเพิ่มเติมแล้วแล้วน้องทีมงานก็หามาเพิ่มให้อาจจะยังหาได้ไม่รู้เยอะหรือน้อยละแต่ว่าได้เท่านี้ประมาณนี้จริงๆที่เรามาคุยกันในวันนี้นะฮะก็ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับถ้ามีข้อมูลไหนที่ตกหล่นหรือผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะครับ
ครับโอเคนะครับก็แน่นอนครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับ Freestyle Friday ของพวกเรานะครับกลับมาพบกันใหม่นะครับทุกวันศุกร์5โมงเย็นนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เตือนด้วยนะครับวันนี้พวกเราไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมทุกคนอาจจะร้องได้เซมาดือช็อกเกอร์แล้วท่อนต่อไปนี่คือท่อนของการดำน้ำเว้ย
อา เออ
โดอุมดา
<laughs>